กราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องบ่าวกรคนทำมาหากิน on Thailand นะครับเนาะวันนี้บ่าวกรปลามาหาเห็ดครับเป็นเห็ดละงูไข่เหลืองนะครับเนาะตะกี้ตอนขึ้นมาครับบ่าวกรได้เจอครับสองสามดอกแล้วครับเนาะ ครับผมได้เก็บไว้แล้วนะครับเนาะบ่ได้ถ่ายโฮครับ มาเปิดตัวอยู่บนดอยครับเนาะเพราะว่าตอนย่างขึ้นมามันอิดครับจะได้ยินเสียงหายใจหงหักหงหักออกไหนครับเนาะ ก็เลยมาถ่ายเอาบุญให้ครับ ครับนี่ครับบ่าวกรก็ได้เจอนี่นะครับเนี่ย นี่ครับ นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับมาพอครับ นะครับนี่นะครับ เห็ดละงูกนะครับเนี่ย นะครับมันออกจากไข่มาแล้วครับเนี่ยเห็ดละงูกครับผม ครับอันนี้ไข่มาครับเนี่ยครับฟังนี้ครับ ฟังนี้เป็นไข่มันนะครับเนาะ นะครับ นะครับไข่มันครับ ครับรู้บอกก่อนขอเก็บก่อนครับ นี่ครับเนาะ เวลาได้มาครับ เอาเกะนะครับเนาะเกะตีนมันออกครับ วางไว้ครับ มันเป็นเจื้อเห็ดครับปีหน้ามันจะได้ออกเห็นเนาะครับเนาะ ผมบอกไปครับ นะครับสังเกตว่าครับเห็ดดินนะครับเนาะ ถ้ามันดีกินนะครับ มันจะมีแมงกินนะครับมันจะบางงามนะครับนะ แมงมันจะกินอยู่ครับแมงกินได้แสดงว่าคนกินได้ครับผม ที่เป็นไข่เนี่ยนะครับเนาะขอเตือนนะครับเป็นไข่เขาต้องพอก่อนครับ บางทีกับเม่น <laughs> บางทีกับเม่นนะครับเนาะ ครับ ไปครับดูต่อ โอ้ย จะเจออีกหรือเปล่า ไปครับ
ตัวตัวนี้แฮมนี่ เจ้าป้าแฮมมาเจ้า อุ้ยงาม สวย ไข่เหลืองเจ้ากี้ไปไปไข่ขาว นี่เจ้า ตัวแพ้กะ นั่นน่ะ
ครับผมเดินไปจัดไก่นะครับเนาะ
นี่นี่
แต่กล้องมองครับ
นี่
พริกไม่เห็นครับ โอ้นี่เห็ดไข่เหลืองนะครับเนาะ ครับตะกี้เห็ดละงูครับ ขอวางก่อนนะครับเนาะ เนี่ยก็เห็นนี่ครับมันบางครับ เดี๋ยวมันจะช้ำนะครับเนาะ นี่ครับอย่างที่บอกครับเอาตีนไว้ที่เก่านะครับเนาะ มันจะได้ออกมาแหมครับ นะครับเอาตีนมาตีเกาครับ บอกว่าเอาไปเลยครับ ครับผม เคลียร์ดูครับ มีไข่หรือเปล่า
มีแหละ
นี่นะครับเนาะ
อืมเนี่ยไป
นะครับเดี๋ยวผมขึ้นตะกล้องกลับนะครับเดี๋ยวไปตัวบอกกรบอกกรลุยเดี๋ยวมันจะเหลวครับ นะครับ ลุย โอ้ยเห็นละงูครับเห็นละงู
เนี่ย เป็นไข่มันกะ
เออออกมาแล้วออกจากไข่แล้ว
ออกจากไข่
นะครับ
นี่ งามปะเนาะ
ครับผม บอกกรตีลุยตีเกานะครับเนาะ
ไข่เนาะ
ครับไปครับลุยต่อ มันต้องหนีครับ ครับ เจอแล้วครับผม เห็ดละโงก
โอ้
บานแล้วเนาะครับเนาะ
บ้าน กระดอกใหญ่ปะเนาะ
ใจเย็นๆนะครับเวลาเอามันครับ นะครับ นะครับ สวยงามตามท้องเรื่อง เออ จำมาได้ครับ นะครับอันตรายก็คือ มันจะเหลวนะ มันเละครับ ครับ ไปต่อครับ ลุย ป่าขึ้นเขาครับโน่นโน่นโน่นทุกคนครับ ครับผม เจอแหมแล้วครับเจอแหมแล้ว อ่า นะครับ นะครับแต่กล้องมาถ่ายให้เรานะครับ เดี๋ยวดู เอฟ ซี เป็นจะหาว่าเขานั่นนะครับเนาะ นะครับ เห็ดไข่เหลืองนะครับเนอะ ครับมันบานแล้วครับ เนาะยังว่าครับเห็ดบานแล้ว นะครับบอกก่อนจะบอกตีนมันสักอันนะครับเนาะ ครับ บอกก่อนเดินบนนะครับมองลงมาครับเนาะ อาวุธลักการเข้าป่าครับคือสายตาครับ ลองลงมาก็คือมือครับแล้วลองไอ้แล้วก็เท้าครับ ถอยไม่ได้แล้วครับมันทึบครับต้องขึ้นบนนะครับผม ไปครับไปบ่ได้ครับ ถอยครับถอย <laughs> มันทึบครับป่าไฟบ่ไหม้ครับ อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย
ไอ้หยัง
ดีจริงไหม โอ้ นี่ตีนั่งน้องหลายครับผม
เฮ็ดอหย่างนั้น
ไม่ปัง
โอ้โห
นี่ครับ บางคนเจอหลายเห็ดนะครับเนาะ นี่ครับนี่เห็ดละโงกนะครับเนาะ ละโงกละโงกนะครับ ครับ อันนี้ก็เห็ดละโงกครับ
เฮ็ดนั่นเหรอได้กินกันนะ
นะครับ อันนี้เห็ดหน้าปังนะครับเนาะ
บ่เอาละ
ครับแต่บางคนบอกครับ เนาะ โอ้บางคนบอก บ่ค่อยชอบครับ <laughs> พูดตามซื่อนะครับเนาะ ครับ ก็ได้พอประมาณแล้วครับเนาะเดี๋ยวสักกำบอกก่อนก็จะลงแล้วครับ นะครับเนาะ
อืม
ครับ ยุงนะครับเนาะ <laughs> ยุงไหลครับ ครับเดี๋ยว โหโลครับเนาะโลข้างเทิมนี่โหลงไปครับเนาะ ถ้าโหลงไปตัวสัตว์นี่มันจะ ลึกนะครับมีความลึกความจริงนะครับเนาะ ครับไป ลุยลงกันตัว อย่าให้ นี่ครับเป็นไงครับบรรยากาศครับ เนาะครับเนาะ
กาดน้ำป่าเจ้า
ใครจะไปตัวลงไม่กล้านะครับเนอะชื่อเฮ็ดชื่อโนครับ <laughs> น้ำก็ต้องได้พกครับยุงกว่านัก นะครับ เติมแล้วเติมแล้ว เออเห็ดเลย
เฮ็ดหยังได้กินก็นะ อ๋ออ๋อเฮ็ดเนี่ย
เอ้า หล่นไปแล้วครับ
เอานะ
ไปครับ มันชันสักหน่อยนะครับเนาะ แต่ว่าของกิ้งครับมันกิ้ง เดี๋ยวนะครับปัดลูก สุดยอดนะครับนี่ครับ เห็ดละโงกครับผม เจอแล้วครับเจอแล้วครับ เจอแล้วครับ มาครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับมาโหครับ โอ้ย มดกินไปกึ่งนะครับ <laughs> มดกินไปกึ่งนะครับ นะครับ นะครับ
อุ้ยงามเนาะ สวยแตะ
นะครับสัตว์กินได้แสดงว่าคนกินได้ครับผม มดงามกินไปกึ่งนึงนะครับเนาะนะครับดอกนะครับ นะครับ มดมากินนะครับเนาะนะครับ มากินจนเละมากครับ ใส่ถุงไว้ก่อน ไปครับ ลุย ครับผม นะครับ ขึ้นมาดูนี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม นะครับเนาะ นี่เป็นลักษณะของเห็ดพิษนะครับเนอะ นะครับมันจะเป็นหนามนะครับเป็นหนามเป็นปุ้งนะครับนะครับ มันจะเหมือนกันเดะกับไอ้ เห็ดละงูไข่เหลืองนะครับช่วงนี้นะครับนะ นะครับเพียงแต่มันเป็นปุ่มเป็นหนามครับ นี่ครับเนี่ยครับที่ว่าเป็นไข่นะครับบ่อยากให้เก็บนะครับเนาะเขาบอกหูครับเพราะว่ามันบ่ได้ออกมาเตี้ยเนาะแต่บางทีมันก็จะเป็นไข่ของไอ้ตัวนี้ครับ ครับเนาะมันจะเป็นพิษครับสร้าง พิษเข้าสู่ร่างกายเขานะครับเนาะอันตรายครับ กับของกินนี่นะครับเนาะ ครับ เนี่ยครับ บอกก่อนฝากไว้เป็นข้อคิดนะครับเนาะ นะครับอันตรายครับผมนะครับเนาะ เล็กละอ่อนหรือเยาวชนครับ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้รักผู้ใหญ่นะครับเนอะครับ คนจีนป่าจีนเขาก็ เปิดกระจังหู้นะครับเนาะเห็ดชนิดนี้มันบริกินครับมันเป็นพิษครับ ครับฝนก็ลงเม็ดแล้วครับสวยๆแล้วเนาะ <laughs> ครับดูยังบ่ถึงรถเลยครับเนาะมันไก่นะครับเนาะ ครับ เดี๋ยวบอกก่อนจะเลาะไปตัวเทิมนะครับไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะลงไปหา รถหลุมนะครับเนาะครับป้าอย่างก็จะทายให้โฮครับผมไปครับ ไปครับไปครับลุย โอ้ ลุยอย่างเดียวจะเต้าแล้ว ครับผม ลงมาแล้วครับยังเราอยู่บนโป้นะครับเถิบลายบนนะครับเนาะ บริไทยนั่นลงมาตัวนี้ครับเนาะ ลงมาเป็นหินครับเป็นแห่ครับลงมาที่บอกก่อนข้องสะดุดเต้ากับนี้ครับผม ไปเลยนะครับเนาะ คนทำมาหากินนะครับเนาะ ตามสไตล์ครับเดี๋ยวบอกก่อนจะลงไปแล้วครับจะใกล้จะถึงแล้วครับเนาะหันสมมันลุมแล้วครับ นะครับ นะครับอันตรายกว่าเฮ็ดจะเหลวครับผม ไปครับ ป่าไฟผมไม่นะครับเนาะ หาเห็ดเนี่ยครับ เจอเห็ดไฟโอครับ เป็นกุปีนะครับเนาะ นี่ครับป่าเห็ดเนี่ยครับโอ้สุดยอดครับ จะมีแต่คนมาหาเห็ดทอบนะครับหรือว่าเห็ดเพาะนะครับเยอะมากครับไฟไหม้เนาะ แต่ปีนี้ไฟไหม้ครับ รอยค้นหาก็เยอะมากครับเนาะ ว่าครับคนในห้องเขาได้ห้องเขา เขาไปกินครับผม ผมบอกว่าก็เดินมาถึงรถแล้วนะครับเนาะ นะครับบอกว่าจะสรุปการหาเห็ดวันนี้ครับ นะครับ นี่นะครับ บอกว่าไอ้บ้านบอกว่าของห้องเห็ดไข่เหลืองครับ ถ้าเป็นแบบนี้ครับแบบตัวนี้ครับเนาะ มันบอกว่าของห้องว่าเห็ดละงูกครับผมเห็ดละงูกไข่เหลืองนะครับเนาะ เห็ดไข่ไรไข่เหลืองครับ กับโพได้กินครับ เนาะครับเนาะโพได้ตำน้ำพริก เอาไว้นั่นมันบานหมดแล้วครับ ขึ้นไปจ้าเกินนะครับเนาะปกติถ้าเราได้หมูเอี้ยครับ นะครับหมูนี้ครับเนาะ จะสุดยอดเลยครับ หรือว่าได้สั้นหมูเอี้ยครับที่ว่าไข่มันยังหุ้มอยู่อันนี้จะสุดยอดกว่าครับเนาะ เพราะว่าความอร่อยจะอยู่ที่หั่นครับเพราะว่าเห็นอย่างนึงมันเก็บง่ายครับมันไม่ต้องกลัวเล็กกลัวเหลวนะครับเนาะ นี่ครับถ้าเอามาเป็นใบเอี้ยครับเนี่ย ครับ มันก็ตามกาลเวลานะครับเนาะตาม บอกก่อนชอบลุยครับชอบบูชอบลุยครับหิ้วไปพุ่นน้อยกะเดี๋ยวบางทีก็เหลือแต่ก้าน บ่คือพอแล้วเนาะเหลือแต่ก้านเนาะครับเป็นใบบอกก่อนก็เอาขว้างไงครับมีแต่ก้านนะครับ ครับผม ใครอยากให้บอกกรทำคลิปเกี่ยวกับอะไรอย่างก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับถ้าบอกกรทำได้บอกกรจะไปทำให้ครับเนาะ ครับผมสำหรับการสำหรับวันนี้บอกกรก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ บ๊ายบาย ติดตาม อี พี หน้าครับผมบอกกรจะแย่อย่างก็รอติดตาม อี พี หน้านะครับเนาะ ครับ